วันที่ 21 กุมภาพันธ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังธนาคารกสิกรไทยสำนักงานใหญ่ ทรงเปิดการสัมมนาความสัมพันธ์ไทยจีนครั้งที่ 10 เรื่อง วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับการพัฒนาชนบทอย่างยั่งยืน ซึ่งธนาคารกสิกรไทย ร่วมกับสำนักงานโครงการสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สภาวิทยาศาสตร์การเกษตรแห่งชาติจีน และสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมให้ผู้ปฏิบัติงานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้านการเกษตรของไทยและจีน มีแนวคิด มุมมองที่กว้างไกล เข้าใจสถานการณ์และกระแสในเรื่องข้าว น้ำ รวมถึงการปรับตัวรับการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศ ตลอดจนสามารถนำองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาเพื่อความยั่งยืนต่อไป
ทูลทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า
และเสริมสร้างความร่วมมือด้านการบริหารจัดการการเกษตรในอนาคตของทั้งสองประเทศ
นายบรรยงล่ำซำ ประธานกรรมการธนาคารกสิกรไทย
ข้าพเจ้ารู้สึก
ในการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ใช้เชื้อชีวภาพที่ใส่และป้องกันแมลงได้
สยามบรมราชกุมารี ทรงบรรยายเรื่องเสริมสร้างศักยภาพของเด็ก
เป็นของชีวภาพที่ไม่ต้องใช้สารเคมีที่อาจจะเป็นพิษต่อร่างกาย
เสริมสร้างเทคโนโลยี โดยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือที่ช่วยพัฒนาในทุกพื้นที่
ในการที่เราจะสอนทุกอย่างเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นในเมือง
เราก็ให้
ชนบท หรือถิ่นทุรกันดาร
พยายามที่จะให้เด็ก
การพัฒนาอย่างยั่งยืนจะต้องเสริมสร้างศักยภาพของคนโดยควรเริ่มตั้งแต่วัยเด็ก
ปฏิบัติด้วยตนเองเพื่อจะได้ ทำเป็นถ้าไม่ลงมือเองเรียนในห้องเรียนเนี่ยก็อาจจะ
ทรงยกตัวอย่างจากการศึกษาของเด็กไทยในชนบท ที่มีการสอนให้รู้จักใช้ความคิด
คือ อย่างหนึ่งก็ถึงเด็กผู้ใหญ่ก็ตาม
และเข้าใจทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์
นั่งฟังอะไรแล้วก็เข้าหูซ้ายหูขวาหลับไปแต่ว่าถ้าให้เขาลุกขึ้น
การใช้เครื่องจักรกลในการช่วยทำการเกษตรที่ถูกต้องและเหมาะสมกับท้องถิ่น
จับต้องทำเอง ก็จะจำได้และทำได้
ซึ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นของรากฐานการพัฒนาอย่างยั่งยืน
แล้วเด็กหลายคนนี่ก็ไม่ได้แค่ทำของตัวเองพอทำแล้วเนี่ยก็ทดลองไปทำที่บ้านก็เป็นการเผยแพร่ความรู้ให้ เรียนรู้และเทคโนโลยีให้ ทางบ้านด้วยโดยเป็นการช่วย เจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐที่มีหน้าที่ที่จะต้องไปส่งเสริมก็เป็น เพราะว่าสถานศึกษาเนี่ยเป็น ฐานของการพัฒนาที่ทุกคนผู้ปกครองก็มาที่ผู้ปกครองก็มาช่วยทำแปลงร่วมกับเด็กเพราะว่าบางโรงเรียนเด็กยังเล็กๆทำไม่ไหวก็เฉพาะครูทำก็คนเดียวก็ เฉพาะครูก็ไม่ไหวผู้ปกครองก็จะมาช่วยผู้ปกครองจะมาช่วยทำอาหารให้เด็กผู้ปกครองเหล่านี้ก็กลับไปจะได้ความรู้ได้เทคโนโลยีในเรื่องของว่าอาหารชนิดใดมีประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์จะทำไงให้ลูกของตัวแข็งแรงแล้วก็เป็นการเสริมสร้างความร่วมรู้จักเด็กทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่รู้จักทำงานร่วมกันร่วมมือกันในชุมชนในการแล้วก็เป็นการช่วยหน่วยราชการในการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีให้ทั้งครูและชุมชน บางทีก็ไม่ใช่หน่วยราชการอย่างเดียวมีบริษัทต่างๆที่ทำบริษัทในด้านการเกษตรเขาก็มา ช่วยด้วย ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องบางทีสัตว์ที่หรือเม็ดพันธุ์พืชที่ใช้ปลูกและใช้เลี้ยงในโรงเรียนนั้นก็สามารถขยายผลให้แก่ network หรือเครือข่ายที่จะ เครือข่ายครอบครัวผู้ปกครองที่เอาไปขยายต่อได้ ก็ถือว่าโรงเรียนเป็นฐานในการส่งเสริมเทคโนโลยีด้วย พื้นที่การทำงานที่ทุรกันดารเนี่ยส่วนใหญ่ ที่จะกล่าวถึงก็มักจะอยู่ในเขต ชายแดนส่วนตอนหลังนั้นทางด้านกรุงเทพมหานครเขาก็มาขอร้องว่าถ้าถึง เด็กที่อยู่ในกรุงเทพมหานครก็ควรจะมีความรู้ในเรื่องการเกษตรเราก็ให้ความรู้ เหมือนกับในที่สอนเด็กในถิ่นทุรกันดารสำหรับโรงเรียนกทมที่อยู่ด้านนอกที่มีพื้นที่ทางเกษตรมากแต่สำหรับพวกที่อยู่ในเมืองนั้นเราก็เพิ่มเทคโนโลยีที่ว่า อาจจะใช้ การ เพาะปลูกในภาชนะต่างๆในกระถางใน ตุ่มใน สิ่งที่เขามีอยู่กระชุ กระถางอะไรเนี่ยที่ ปลูกที่บ้านเพื่อที่จะใช้กินเองได้
นบทอย่างยั่งยืน
ช่วงสุดท้ายของการสัมมนา
วันนี้ยุติลงด้วยสัมฤทธิ์ผล
นายบรรทูลล่ำซำ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารกสิกรไทย
เป็นอย่างดียิ่ง
ได้กล่าวสรุปปิดการสัมมนา
วิทยากรทั้งสองฝ่ายจากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์
พร้อมเบิกวิทยากรรับพระราชทานของที่ระลึก
และเทคโนโลยีแห่งชาติ และสภาวิทยาศาสตร์การเกษตรแห่งชาติจีน
โดยวิทยากรที่มาร่วมบรรยายในวันนี้มี 7 ท่าน
ได้แลกเปลี่ยนความรู้และประสบ
ซึ่งล้วนเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากประเทศไทยและประเทศจีน กลุ่มวิทยากรได้แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์
中国农业部的หัวหน้าฝ่ายบริหารเทคโนโลยีสถาบันวิทยาศาสตร์
มีเป้าหมายความเห็นไปในทิศทางเดียวกัน
นานจิง กระทรวงเกษตร
และพร้อมนำข้อมูลไปใช้ต่อไป เพื่อให้คนในชนบทมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นการกระชับความสัมพันธ์มิตรภาพระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นด้วย